SEAL Team อี พี ที่ สิบเอ็ด ได้เริ่มเรื่องมาที่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งกำลังขนย้ายอะไรบางอย่างแต่ระหว่างหยุดพักรถก็ได้มีชายคนหนึ่งยิงคนของตัวเองตายไปหนึ่งคนพอเห็นว่าเป็นเด็กใหม่จึงไม่อยากให้ภารกิจเสี่ยง ตัดมาทางด้านเจสันนอกจากภารกิจเขาก็ยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลภรรยาของเจสันได้บอกกับเขาว่าลูกสาวจะขอไปนอนบ้านเพื่อนซึ่งเธอคิดว่ามันไม่น่าไว้ใจเธอจึงอยากให้เจสันสนับสนุนเธอและโทรไปบอกลูกด้วยว่าไม่ให้ไปถึงเจสันจะดูไม่ค่อยเห็นด้วยแต่เขาก็ไม่ได้ขัดอะไร ส่วนทางด้านซันนี่หลังจากภารกิจในครั้งนั้นที่ไปช่วยการ์เนอร์มันก็ทำให้เขาคิดถึงเพื่อนเก่าอย่างแดนนี่ซันนี่จึงพยายามติดต่อและนัดเจอกันอีกครั้งโดยครั้งนี้ก็ได้ชวนเดวิดมาด้วยโดยที่เดวิดเธอก็เคยกุ๊กกิ๊กกับแดนนี่มาก่อนซึ่งตอนนี้นะครับก็นานกว่าหกปีแล้วที่ทั้งสองไม่ได้เจอกับแดนนี่ หลังจากที่ได้เจอกันทั้งสามก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันแดนนี่หลังจากที่เขาไม่ได้ประจำการต่อเขาก็ได้ไปทำงานเป็นรปภส่วนตัวซึ่งดูเหมือนจะได้เงินดีอยู่ไม่น้อย ส่วนทางด้านเรดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีปัญหาด้านสุขภาพเขามีอาการเจ็บที่ไหล่แต่ก็ไม่ยอมไปตรวจจริงจังสักทีเพราะการรักษาอาจจะใช้เวลานานซึ่งมันจะทำให้เขาประจำการไม่ทันแต่เจสันก็บอกให้เรไปรักษาก่อนเรื่องภารกิจค่อยมาว่ากันทีหลังทำให้ภารกิจล่าสุดนี้เรจะไม่ได้ไปกับทีมด้วย โดยภารกิจครั้งใหม่นี้เจสันกับทีมของเขาที่เหลือจะต้องไปสกัดการเคลื่อนย้ายอาวุธกัมมันตรังสีที่ถูกขโมยไปในยูเครนซึ่งสายที่กำลังตามเรื่องนี้อยู่ในยูเครนก็เพิ่งถูกฆ่าไปซึ่งมันก็เป็นคนเดียวกับคนที่ถูกฆ่าในตอนต้นเรื่องนั่นแหละครับ เจสันกับทีมจะต้องรีบเข้าไปสกัดก่อนที่อาวุธพวกนี้จะเข้าใกล้แหล่งชุมชนเพราะถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นจะไม่ได้มีแค่คนตายเท่านั้นแต่พื้นที่บริเวณนั้นจะไม่สามารถพักอาศัยหรือทำอะไรได้เลยเพราะมันจะปนเปื้อนไปด้วยกัมมันตภาพรังสีและมันอาจจะต้องใช้เวลากว่าพันปีถึงจะสลายหายไป และการเข้าไปทำภารกิจในครั้งนี้ดอกเตอร์ไดเออร์จะเป็นคนเข้าไปตรวจเช็คอาวุธด้วยตัวเอง เจสันกับทีมก็ได้ออกเดินทางกันทันทีและได้เข้าสกัดขบวนรถขนอาวุธที่เทอร์โนวาประเทศมอลโดวาทุกอย่างดูเหมือนจะง่ายพวกเขาสามารถยึดอาวุธในรถเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย แต่ปัญหาก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคิดสิ่งที่พวกเขาเห็นมันคือปลอกอาวุธในสมัยยุคโบราณที่ถูกนำมาดัดแปลงให้เป็นหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งมันมีความไม่เสถียรเอามากๆถ้ากระทบกระเทือนนิดๆหน่อยๆมันก็อาจจะระเบิดขึ้นได้ดังนั้นพวกเขาจะนำสิ่งนี้ขึ้นฮอไม่ได้เพราะฮอไม่ถูกออกแบบมาให้ขนอุปกรณ์แบบนี้ แต่หลังจากที่สเปนเซอร์ดูแผนที่เขาก็คิดว่าน่าจะพอเคลื่อนย้ายหัวรบนิวเคลียร์ไปตามถนนได้เพื่อไปให้ถึงสนามบินและเจสันก็เห็นด้วยกับแผนนี้ถึงมันจะใช้เวลานานหน่อยแต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ตัดมาทางด้านเรที่ไม่ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่กับเพื่อนๆภรรยาของเรที่รู้เรื่องอาการบาดเจ็บของเขาเธอก็พยายามบอกให้เรไปหาหมอและเรที่ไม่อยากไปหาหมอก็เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าหมอจะลงความเห็นว่าเขาไม่พร้อมปฏิบัติหน้าที่ซึ่งถ้าเขาไม่ได้ไปประจำการก็อาจจะไม่มีเงินไปจ่ายค่าบ้านแต่ภรรยาของเรก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมจนเรยอมที่จะไปคุยกับหมอ ตัดกลับมาทางด้านเจสันกับทีมตอนนี้พวกเขาก็ค่อยๆขับรถเพื่อไปให้ถึงสนามบินอย่างระมัดระวังโดยเส้นทางที่พวกเขาขับก็ดูเหมือนจะไม่ขรุขระสักเท่าไหร่จนกระทั่งพวกเขาขับรถมาถึงสะพานซึ่งดูแลทรุดโทรมเอามากๆและมันก็ไม่มีทางอื่นให้ไปแล้วเจสันจึงได้บอกให้ค่อยๆขับผ่านไปทีละคันโดยคันของเจสันกับสเปนเซอร์จะเป็นคันแรกที่ข้ามไปก่อนสเปนเซอร์ค่อยๆขับรถข้ามสะพานอย่างระมัดระวังที่สุดถ้าเกิดว่าขับพลาดหรือสะพานพังทุกอย่างก็จบแต่ในที่สุดสเปนเซอร์กับเจสันก็สามารถข้ามสะพานไปได้ซันนี่ที่ขับรถมากับไดเออร์จึงเป็นคันที่สองที่ต้องข้ามซันนี่ก็ต้องค่อยๆขับเช่นกันเพราะถ้าเกิดหัวรบด้านหลังระเบิดขึ้นมาทุกคนก็คงไม่รอดแต่ระหว่างที่ซันนี่ขับรถจนมาถึงกลางสะพานสะพานก็เกิดทรุดทำให้ล้อหน้าของรถระเบิดแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่หัวรบไม่เป็นอะไรแต่พวกเขาก็คงจะต้องเสียเวลาเพิ่มมากขึ้นเพราะไม่สามารถไปต่อได้ แบล็คฮอคไม่สามารถบินมารับพวกเขาได้ดังนั้นเจสันจึงจำเป็นต้องย้ายหัวรบจากอีกทั้งสองคันมาไว้คันที่ข้ามสะพานไปได้เพื่อที่พวกเขาจะได้ไปต่อ อีกประมาณห้ากิโลพวกเขาก็จะถึงสนามบินแล้วและการเคลื่อนย้ายหัวรบก็เป็นไปได้ด้วยดีพวกเขาทำมันอย่างระมัดระวังจนเคลื่อนย้ายได้สำเร็จ แต่ระหว่างที่กำลังออกเดินทางกันต่อแมนดี้ก็ได้ติดต่อมาหาเจสันเธอสามารถดักฟังวิทยุของผู้ที่จะซื้อหัวรบได้และพวกนั้นก็โกรธมากที่คนส่งไม่มาตามนัดและตอนนี้ก็มีรถสามคันพร้อมกลุ่มคนติดอาวุธอีกสิบสองคนกำลังมุ่งหน้ามาทางเจสัน เจสันกับทีมจะต้องรีบออกมาจากที่นั้นให้เร็วที่สุดเพื่อไปให้ถึงสนามบินซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้เพราะถ้าพวกเขาขับรถเร็วก็เสี่ยงที่หัวรบจะระเบิดแต่ถ้าพวกเขาช้าก็คงจะถูกตามทันและมันก็คงไม่ดีแน่ที่จะยิงสู้ทั้งๆที่มีระเบิดอยู่ในรถ เจสันจึงจำเป็นต้องแยกออกเป็นสองทีมสี่คนดักอยู่ที่สะพานเพื่อต้านกลุ่มคนที่กำลังจะมาอีกหนึ่งคนขับรถพาผู้ติดตามกับหัวรบกลับไปที่สนามบินโดยเจสันได้ให้ซันนี่เป็นคนขับรถกลับไปที่สนามบินซึ่งซันนี่เขาบอกว่าเขาจะอยู่กับทุกคนแต่เจสันก็ยืนยันจะให้ซันนี่เป็นคนขับรถอยู่ดีซึ่งซันนี่ก็ขัดอะไรไม่ได้ เมื่อได้ตามนั้นซันนี่กับไดเออร์ก็ได้ขับรถมุ่งหน้าไปที่สนามบินส่วนเจสันกับคนที่เหลือก็วางตำแหน่งติดตั้งระเบิดรอซุ่มโจมตี ตัดมาทางด้านซันนี่ดูเหมือนว่าเส้นทางของเขาจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่มันก็ไม่มีทางอื่นให้พวกเขาไปแล้วซันนี่จึงจะต้องขับผ่านหลุมขนาดใหญ่บนถนนซึ่งเขาจะต้องขับด้วยความเร็วไม่งั้นรถอาจติดและเขาก็ทำมันสำเร็จหัวรถทั้งสามยังอยู่ดี ระหว่างนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นและก็ตามมาด้วยเสียงปืนนั่นหมายความว่าเจสันกับคนที่อยู่สะพานกำลังยิงกันอย่างเดือด หนังได้ตัดมาหลังจากทุกอย่างจบลงซันนี่ได้ขับรถนำหัวรบกลับมาได้อย่างปลอดภัยโดย ซี ไอ เอ ได้เข้ามาดูแลต่อส่วนเจสันกับคนที่เหลือกลับมาได้อย่างปลอดภัยทุกคนภารกิจเสร็จสิ้น ตัดมาหลังจากที่ทุกคนกลับถึงบ้านพวกเขาได้นัดมานั่งดื่มเบียร์ที่บาร์เรก็ได้มาบอกกับเจสันว่าไหล่ของเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรหมอให้ยาแก้อักเสบมากินแป๊บเดียวเดียวก็หายส่วนซันนี่ก็ได้มากับไดเออร์ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปคุยกันตอนไหนถึงได้มาพร้อมกันได้ แดนนี่กับเดวิดก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะกลับมากุ๊กกิ๊กกันอีก ระหว่างที่ทุกคนกำลังนั่งคุยกันเจสันก็ได้รับข้อความจากโทรศัพท์พอเขาเห็นก็รีบออกจากร้านไปทันทีดูเหมือนว่าลูกสาวของเขาจะไม่เชื่อที่บอกว่าไม่ให้ไปกับเพื่อนๆจนทำให้เกิดเรื่องและก็ถูกจับมาที่โรงพักเจสันพยายามบอกเมียของเขาให้ใจเย็นๆทุกอย่างจะเรียบร้อยและเจสันก็ได้บอกเมียของเขาว่าเขาอยากจะกลับบ้าน